เปิดเส้นทางรักเวียร์วิกกี้ ครอบครัวอบอุ่นที่สมบูรณ์แบบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวความรัก ที่สร้างความประทับใจและอบอุ่นหัวใจให้กับใครหลายคน นั่นคือชีวิตคู่ของพระเอกขวัญใจมหาชน เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและภรรยาสาวสวยวิกกี้ พีมนต์ญา เวธน์ปริวัฒน์ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารักแท้มีอยู่จริง และบางครั้งมันก็มาในจังหวะที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ย้อนไปเมื่อปี 2565 วงการบันเทิงเต็มไปด้วยข่าวลือเมื่อมีกระแสว่าหนุ่มเวียร์กำลังปลูกต้นรักกับสาวนอกวงการชื่อวิกกี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนสงสัยและอยากรู้ เพราะเวียร์เป็นนักแสดงที่ค่อนข้างเก็บเรื่องส่วนตัว และการเปิดตัวความรักครั้งใหม่นี้ ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆ ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ไม่นานหลังจากนั้น เวียร์ก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับอย่างเป็นทางการว่า เขากำลังคบหาดูใจกับวิกกี้จริง โดยให้เหตุผลว่า เธอคือคนที่ใช่ และสามารถเข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเขาได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเรียบง่าย การรักธรรมชาติ หรือการใช้ชีวิตแบบติดดิน ทำให้แฟนๆ ต่างพากันชื่นชมในความแมนของหนุ่มเวียร์ ที่เลือกที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์อย่างตรงไปตรงมา ความสัมพันธ์ของเวียร์และวิกกี้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและมั่นคง เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่เปิดตัวคบหากัน หนุ่มเวียร์ก็ประกาศข่าวดี สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่แก่แฟนคลับและคนใกล้ชิด ด้วยการจูงมือวิกกี้เข้าสู่ประตูวิวาห์พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 อย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และบรรยากาศแห่งความสุขมีเพียงญาติผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทเท่านั้น ที่ได้รับเชิญเข้าร่วมงาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นส่วนตัวและความตั้งใจจริงของทั้งคู่ ที่ต้องการสร้างครอบครัวบนพื้นฐานของความรักและความเข้าใจ ไม่ใช่ความหวือหวาหรือการเปิดเผยต่อสาธารณะมากนัก หลังจากที่ทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเวียร์และวิกกี้ผ่านโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นภาพการออกทริปท่องเที่ยวด้วยกัน การทำกิจกรรมยามว่าง หรือแม้แต่โมเมนต์เล็กๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่ทั้งคู่มีให้กัน หนุ่มเวียร์เองก็มักจะโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นหวานๆถึงภรรยาอยู่เสมอ แสดงออกถึงความรักและความห่วงใยต่อวิกกี้ทำให้เห็นว่าการแต่งงานทำให้ชีวิตของเขาเติมเต็มและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ส่วนวิกกี้ก็เป็นภรรยาที่น่ารัก คอยดูแลเอาใจใส่เวียร์ในทุกๆด้าน ทั้งคู่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความสุขของครอบครัวคณารศยิ่งสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2565 เวียร์และวิกกี้ได้ประกาศข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ซึ่งนับเป็นข่าวที่สร้างความยินดีปรีดาให้กับทางครอบครัวและแฟนคลับเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่ากำลังจะมีลูก หนุ่มเวียร์ก็ได้กลายเป็นคุณพ่อสายเห่อ เตรียมตัวทุกอย่างเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวอย่างเต็มที่ ทั้งการดูแลวิกกี้ในระหว่างตั้งครรภ์ การจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้สำหรับลูกน้อย หรือแม้แต่การศึกษาเรื่องการเลี้ยงดูเด็กอ่อน เรียกได้ว่าเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่คุณพ่ออย่างเต็มตัว และแล้วความรอคอยก็สิ้นสุดลง เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ลูกสาวตัวน้อยน้องวิรินก็ได้ลืมตาดูโลก ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและแฟนๆ การมาของน้องวิรินได้เติมเต็มความสุขให้กับเวียร์และวิกกี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หนุ่มเวียร์ดูจะหลงลูกสาวมากๆ หมั่นโพสต์ภาพความน่ารักของน้องวิรินให้แฟนๆ ได้ชมอยู่เสมอ เผยให้เห็นมุมคุณพ่อที่อ่อนโยนและรักลูก ส่วนคุณแม่วิกกี้ก็ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างไม่มีที่ติ ดูแลลูกสาวได้อย่างดีเยี่ยม และยังคงความสวยสดใสอยู่เสมอ ครอบครัวคณารศในวันนี้ จึงเป็นภาพของความรัก ความอบอุ่น และความสุขที่ใครเห็นก็ต้องอิจฉา เรื่องราวความรักของเวียร์และวิกกี้เป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีจุดเริ่มต้นที่หวือหวา หรือต้องเปิดเผยทุกรายละเอียด แต่คือความเข้าใจ การเคารพซึ่งกันและกัน และการพร้อมที่จะเดินหน้าสร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างมั่นคง ทั้งคู่แสดงให้เห็นว่าการค้นพบคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมนำมาซึ่งความสุขที่ยืนอยู่และสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงค่ะ พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน ที่กำลังตามหาความรักในแบบของตัวเอง สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ